โอเค ได้ห้องน้ำแมวอัตโนมัติมาแล้วนะคะ Catlink รูปร่างหน้าตาค่อนข้างดีทีเดียว มีความ modern นะคะ แล้วก็วัสดุแข็งแรงในลอง set up เบื้องต้นก็ไม่ยากนะง่ายมากเลย แล้วก็เขาจะมีโหมดหลายโหมดมาก ซึ่งตรงนี้นั่นเล่นไปบ้างแล้วนะคะ นี่ จริงๆแล้วตรงนี้เนี่ยปุ่มที่เราสามารถกดได้เนี่ยจะมีแค่2ปุ่ม ก็คือ2ปุ่มตรงนี้นะคะ ก็คือแบบclean หรือว่าหยุด แล้วตรงนี้ก็จะเป็นโหมดเปลี่ยนโหมดอะ เปลี่ยนโหมดก็จะเป็นโหมดน้องแมว โหมด manual หรือว่าจะเป็น auto นะคะ ส่วนข้างบนตรงนี้ต้อง control มาจากแอปพลิเคชันในมือถือเนอะ ซึ่งเราต้อง sync เขาเข้าด้วยกัน ตอนนี้ sync แล้ว แล้วก็ต่อ Wi-Fi เรียบร้อยแล้ว สามารถสั่งการทำงานผ่านแอปพลิเคชันในมือถือได้เลย สะดวกมากนะคะ แล้วก็นี่ตรงนี้ก็เป็น ที่เก็บอึ ใหญ่มากเนี่ยตรงเนี้ย ซึ่งแบบคุณนันมีแมวหลายตัวนะคะ คิดว่าน่าจะพอเพียง แต่ว่าเดี๋ยวลองดูก่อนว่าเราต้องเก็บ กี่ครั้งต่อวันละกันอะไรเงี้ย คือบอกไว้ก่อนเลยว่าแนนมีแมวประมาณ10กว่าตัว เดี๋ยวมาลองดูว่าน้อง <laughs> จะทนไหวไหม นะคะ ที่ต้องรับมือกับพวกแสบพวกนี้ รูปร่างหน้าตาดีค่ะ ข้างในก็ดูดีนะ ดูคือในความคิดแนนคิดว่าดูทำความสะอาดง่ายอะ เนี่ย แล้วเขาก็จะมีรูข้างบนเห็นไหม แล้วก็เวลาเขาหมุนอะไรอย่างเงี้ย อึก็จะลงไปในถังเก็บอึ นะคะส่วนการทำงานก็ไม่มีอะไรมากก็คือจะเป็น เนี่ยสายอยู่ตรงนี้นะคะ นะเราก็เสียบสายคล้ายๆสายชาร์จแบต เลยอะในความคิดแนน แล้วก็จะเป็นสายยาวขึ้นไป แล้วแนนก็เสียบไว้ตรงนี้ นี่เห็นเปล่า เดี๋ยวให้ดูขนาดข้างบน จะมีความกลมๆ ฝาตรงนี้ถอดได้นะคะ ตรงนี้ถอดได้เวลาที่เราจะยกทำความสะอาดอ่ะ คือแนนดูข้อมูลเบื้องต้นเขาบอกว่าออกแบบมาให้เพื่อเราสามารถทำความสะอาดได้ง่ายนะ อันนี้คือสิ่งที่แนนชอบแต่ว่ายังไม่ได้ลองแบบถอดออกมาทำความสะอาดจริงๆเป็นชิ้นๆนะ แต่แนนว่าถือว่าโอเค ในราคาที่ค่อนข้างย่อมเยาอ่ะ น่ารักอยู่ เนี่ย ตอนนี้นะคะ ยังไม่ค่อยมีน้องๆ เข้าไปข้างในนะ ยังหวาดกลัวกันอยู่ แต่ว่ามีมาด้อมๆมองๆดมๆบ้างแล้วนะคะ คิดว่าถ้าแนนใส่ทรายเข้าไปอ่ะ น้องน่าจะเข้ามาใช้ คือตอนนี้แนนยังไม่ได้ใส่ทรายนะ คือแนนเพิ่งแบบ set up เครื่อง ให้เรียบร้อย ซึ่งดูดีอ่ะ เป็นอะไรที่แนนพอใจแล้วกัน ถ้าจะพูดถึง ข้อปรับปรุงแล้วกันเบื้องต้น ก็คืออาจจะ สูงนิดนึง ถ้าเกิดสมมติว่าแนนปิดเนี่ยค่ะ ตรงที่เป็นถังเก็บ ใช่ไหม ก็จะเห็นความสูงของน้อง เนี่ย เวลาที่น้องแมวจะเข้าอะค่ะ จะต้องกระโดด ซึ่งไม่แน่ใจว่าในอนาคตเขาจะมีบันไดขึ้นมาหรือเปล่า แต่จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคกับน้องแมวหรอกค่ะ ยกเว้นว่าเป็นลูกแมวเล็กๆ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยนันคิดว่าอันนี้ยังไม่แน่ใจนะคะ เดี๋ยวขอไปหาข้อมูลเพิ่มเติมนิดนึงว่าสำหรับน้องแมวเล็กๆเนี่ย สามารถใช้งานได้หรือเปล่า เพราะว่าบางทีเรา อาจจะมีห้องน้ำอัตโนมัติใช่ไหมคะ บางรุ่นที่แบบอาจจะต้องน้องแมวที่มันหนักมากกว่า1-2 กิโลขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตัวนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะใช้กับ แมวเล็กๆได้ไหม เดี๋ยวแนนลองใช้ดูก่อนเนาะ โดยรวมถือว่าโอเคค่ะ สภาพดี รูปร่างหน้าตาดี มีความโมเดิร์น แล้วก็ดูไม่อึดอัดสำหรับน้องแมว แล้วก็ไม่ใหญ่โตจนเกินไป จนเหมือนแบบรก กินที่ในบ้านอะไรเงี้ยค่ะ โอเคนะ แนนชอบ เดี๋ยวเรื่องของการใช้งานอะไรเงี้ยแนนมาอัปเดตอีกทีหนึ่ง อ๋อ เดี๋ยวแนนให้ดูดีกว่าว่าลืมว่าเวลาที่เขาทำงานเนี่ย เขาทำเป็นยังไง นี่ เวลาที่เราจะให้เขาคลีนใช่ไหมคะ อันนี้เราก็กดตรงนี้ได้ นี่ น้องก็จะทำงานเลย เริ่มหมุนแล้วนะคะ มีคนสนใจ โอเค